ครอบครัวแบบไหนนะคะที่ได้รับผลกระทบมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้มาก ปรับตัวได้มากกว่ากันนะคะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คุณกัญญาพัฒน์สุทธิเกษมนะคะ จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ประเด็นในเรื่องของความพร้อมของครอบครัวแต่ละรูปแบบนะคะ
ค่ะ
เมื่อเราพูดถึงความพร้อมเนี่ยไม่ได้พูดถึงในแง่เดียว
ค่ะ
ความพร้อมที่เราจะปรับตัวอยู่ในวิกฤตได้เนี่ยมันจะมีความพร้อม
ค่ะ
หลายๆแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจรายได้หรือว่าความพร้อมในเรื่องของจิตใจที่จะมีความเข้มแข็งเพียงพอไหมที่จะ
ค่ะ
ปรับตัวในสภาวะวิกฤตได้นะคะหรือ
ค่ะ
ความพร้อมในแง่ของการรู้เท่าทันกับสถานการณ์ปัญหานะคะ
ค่ะ
ได้รับข่าวสารมาแล้วมี วิจารณญาณเพียงพอหรือเปล่าที่จะรู้ได้ว่าอันไหนจริงหรือไม่จริงอันไหนควรทำหรือไม่ควรทำอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งความพร้อมของครอบครัวเนี่ยที่จะ ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันในยามที่เกิดปัญหานะคะ
ค่ะ
จะมีการวางแผนร่วมกันหรือว่ามีการพูดคุยกันสื่อสารกันยังไงนะคะเพื่อจะปรับตัวในสภาวะวิกฤตเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของการศึกษาของเรานะคะที่เราได้สำรวจคนทำงานองค์กร 3,000 กว่าคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็พบว่า ครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ย
ค่ะ
มีการปรับตัวค่อนข้างจะดีครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะเราก็พบว่าเขามีการบริหารจัดการในเรื่องของการมีเงินเก็บเงินออมค่อนข้างมากนะคะรองลงมาก็จะเป็นครอบครัวขยายนะคะซึ่งอาจจะเป็นได้ว่า2กลุ่มนี้เป็นครอบครัวที่ต้องดูแลเด็กหรือว่าผู้สูงอายุที่เขาต้องมีภาระพึ่งพิงฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายการมีเงินออมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องจำเป็นนะคะเขาก็เลยมีความพร้อมในตรงนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังพบว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยความสามารถของเขาในการที่จะช่วยเหลือครอบครัวอื่นที่มีปัญหาโควิดเหมือนกันเนี่ยลำบากกว่าเนี่ยนะคะเขาก็มีความสามารถสูงที่จะช่วยครอบครัวเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คล้ายๆว่าเขามีความพร้อมระดับหนึ่งและเขาก็จะมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
ใช่ค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรามีการสำรวจดูว่าครอบครัวไหนแบบรูปแบบไหนที่มีความเข้มแข็งอยู่ในสถานการณ์ปัญหาโควิดเนี่ยได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็พบว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเนี่ยไปตกอยู่ในครอบครัวพ่อแม่ลูกเช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
นะคะ ปรากฏว่าเขามีความเข้มแข็ง มีความพร้อมในการเผชิญสถานการณ์โควิดแล้วก็ มีการวางแผนที่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะพบว่าเปอร์เซ็นต์ของครอบครัวเนี้ยค่อนข้างจะสูงกว่าครอบครัวรูปแบบอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะทีนี้ถ้าจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการนำไปใช้หรือว่าการเอาไปเป็นต้นแบบได้เนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาในเชิงลึกลงไปอีกค่ะว่า
ค่ะเช่น
ครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ย เขามีวิธีการจัดการตัวเองยังไงหรือว่ามีการสื่อสารกันในครอบครัวแบบไหนนะคะพ่อกับแม่คุยกับลูกยังไงในช่วงที่มีโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะการวางแผนทางการเงิน่ค่ะ
ใช ค่ะการวางแผนร่วมกันการแก้ปัญหาหรือว่าการสนับสนุนซึ่งกันและกันเวลาเราเกิดปัญหาในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องมีประเด็นเหล่านี้ซึ่งตรงนี้มันจะสะท้อนให้เห็นว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยเขามีแนวคิดมีวิธีการจัดการปัญหาในรูปแบบไหนบ้างซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการดึงไปเป็นต้นแบบให้กับใช่เป็นบทเรียนเป็นต้นแบบให้กับครอบครัวอื่นๆได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นบทเรียนนะคะค่ะถอดบทเรียนไป ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยโครงการเราได้มีการสนับสนุนให้องค์กรเนี่ย
ค่ะ
วางแผนในการที่จะพัฒนา บุคลากรของเขาเองเนี่ยนะคะคือ
ค่ะเป็นผู้ส่งเสริม
ใช่ส่งเสริมให้องค์กรเนี่ยได้
ค่ะ
ทำแผนได้เรียนรู้เรื่องการจัดทำแผนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะวิเคราะห์หรือวินิจฉัยตัวเองได้ว่าเขามีปัญหาตรงไหน
ค่ะ
เขาได้เรียนรู้วิธีการที่จะวางแผน ของเขาเองแล้วเขาก็มีการวินิจฉัยตัวเองว่าโอเคนะมีปัญหาตรงนี้นะอะไรเงี้ยจะต้องระดมสมองกันว่า
ค่ะ
เราเอากิจกรรมอะไรมาแก้ไขปัญหานะคะก็จะร่วมมือกันในองค์กรทีนี้
ค่ะ
ข้อดีของการได้เรียนรู้เรื่องแผนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะส่งไปถึงตัวบุคลากรด้วยบุคลากรเองก็จะได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ผลดีไปตกกับที่ครอบครัวของเขาด้วยหลายๆองค์กรบอกว่า อ่ะจับพนักงานมา ดูซิว่าสามารถเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพอเขาเลิกได้เนี่ยเขาเหมือนแบบ
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าเขามีเงินในกระเป๋าเหลือเยอะเลยจากการที่
อืม
ไม่ได้ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่แล้วเขาเลิกไปได้แล้วเขาก็ใช้เงินก้อนนั้นเนี่ยวางแผนตัวเองอาจจะแบบเก็บไว้ให้ลูกหรือว่า
ค่ะ
พาลูกไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือเป็นประโยชน์มากๆกับการที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็ไปปรับใช้ในครอบครัวค่ะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่โครงการได้รับจากการที่เราเห็น ไปช่วยเขาในการ วางแผน ในองค์กรนะคะใช่ค่ะ
ค่ะถามอีกนิดหนึ่งค่ะว่าแล้วครอบครัวแบบไหนที่แบบมีความพร้อมแบบน้อยที่สุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงนะคะเราพบว่าสำคัญเลยเมื่อกี้อาจารย์สิรินันท์ก็ได้พูดไปนะคะคือครอบครัวที่
ค่ะ
สามีภรรยาไม่มีลูกแล้วก็ครอบครัวที่อยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราพบข้อมูลว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขามีรายได้ไม่เพียงพอที่จะใช้จ่ายในครอบครัวนะคะแล้วในแง่ของความเข้มแข็งความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ย คะแนนของเขาค่อนข้างจะต่ำเรื่องรายได้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องความยากจน ความรู้ในเรื่องของการจัดการการเงินเนี่ยเขาจะค่อนข้างต่ำ
อื ม
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความเปราะบางหรือเป็นความท้าทายอันนึงที่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมอะค่ะว่า
อื ม
ครอบครัวเหล่านี้จะ ทำยังไงถึงจะให้เขาเข้มแข็งในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการวางแผนเตรียมความพร้อมของเขา
ค่ะโดยเฉพาะข้อหนึ่งที่ ตะกี้ได้ยินก็คือว่าขาดความรู้เรื่องการเงิน
ใช่ค่ะค่ะ
อา ก็ถือเป็นความเปราะบางของกลุ่มครอบครัวสามีภรรยาที่ไม่มีลูกแล้วก็ครอบครัวที่อยู่คนเดียว
ใช่ ค่ะ